วันนี้นะครับพี่เอฟก็ต้องมาแจ้งข่าวนะครับผมแล้วก็ต้องขอโทษเพื่อนๆนะครับผมที่ติดตามช่อง เอฟ คนทำฟาร์มนะครับผมเข้ามาติดตามเรื่องเกี่ยวกับไก่ชนโดยเฉพาะนะครับแต่นะครับทางเราต้องมีเรื่องที่จะต้องหยุดนะครับผมการทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับไก่ชนนะครับผมเพราะว่าความจริงเนี่ยช่องนี้พี่เอฟตั้งใจที่จะเปิดนะครับเป็นช่อง ให้ความรู้เกี่ยวกับ ไก่กีฬานะครับตัวนี้โดยเฉพาะนะครับแต่ ด้วยเนื่องด้วยนะครับผมมันเป็นเรื่องที่ผิดกฎนะครับผิดกฎของทาง YouTube เขานะครับผมแล้วก็ปีนี้เนี่ยนะครับกฎก็เริ่มออกมาเข้มงวดมากขึ้นนะครับ สังเกตดูนะครับหลายๆช่องนะครับ ช่องที่มียอด sub หลักแสนนะครับกับหลัก 50,000 เนี่ยโดนไปแล้วนะครับโดนไปหลายช่องแล้วนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยเรากะจะย้ายนะครับกลุ่มนะครับกลุ่มเพื่อนๆที่รักในไก่กีฬาเนี่ยเข้ามาอยู่ใน เอฟคนทำฟาร์มนะครับผมแต่นะครับ แฟนๆ FC เนี่ยเหนียวแน่นกับช่องเก่าของเรามากนะครับเลยไม่ยอมมีใครย้ายมาเลยนะครับมีมา ก็ยังมีที่เพื่อนๆที่ติดตามเข้ามาทางนี้นะครับผมอยู่ประมาณ340 คนนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมแต่นะครับ เราได้ทำคลิปไปสักระยะหนึ่งนะครับตอนนี้น่าจะมีสักประมาณ10 กว่าคลิปนะครับหรือ20 คลิปเพียบจำไม่ได้นะ ซึ่งนะครับเราได้รับจดหมายเตือน นะครับเยอะมากนะครับผมได้รับจดหมายเตือนเยอะมากนะครับผมแต่ตอนนี้ยังเป็นการเตือนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องยุตินะครับผมเพราะไม่งั้นนะช่องเราอาจจะบินได้ทั้ง2ช่องนะครับ ก็เลยนะฮะก็เลยต้องมาขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับผมที่ติดตามนะครับแต่ต่อไปนี้ช่องทางนี้นะครับก็จะเปลี่ยนชื่อมาเป็น ลุงเอฟนะครับผม ก็จะเป็นการทำเกษตรนะครับเป็นการทำฟาร์มนะครับแล้วก็เป็นเกษตรผสมผสานนะครับแบบเต็มตัวนะครับผมเพราะว่า เราพยายามจะผลักดันทางช่องหลักของเรานะครับแต่นะคะด้วยยอดการดูนะครับ ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยนะครับผมน้อยลงอีกต่างหากนะครับผมแต่กลายเป็นว่ายอดคนที่ติดตามเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ สัตว์ปีกซะมากกว่านะครับก็เลยทำให้เราเนี่ย ไม่สามารถที่จะผลักดันการทำฟาร์มผสมผสานตามที่ใจผมเนี่ยอยากทำมากนะครับผมเป็นแนวทำฟาร์มน่ารักน่ารักนะครับผมเป็นแนวทำฟาร์มแนวครอบครัวนะครับรวม เลี้ยงสัตว์หลายๆปลูกผักนะครับใช้ชีวิต อยู่ในฟาร์มของเราเองนะครับซึ่งช่องใหญ่เนี่ยทำไม่ได้แต่ก็ต้องพยายามสอดแทรกเข้าไปนะครับเพราะว่านะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเรามีแต่คลิปสัตว์ปีกอย่างเดียวเนี่ยช่องเรานะครับช่องหลักเราเนี่ยอาจจะ ช่องหลักเราเนี่ยก็อาจจะบิน <laughs> เบาไปเลยนะครับบินหายไปนะครับหลักๆแล้วส่วนใหญ่ที่โดนไปเนี่ยคือไม่สามารถที่จะอุทธรณ์หรือว่าขอความเห็นใจหรือว่าขอช่องคืนได้เลยนะครับก็ต้องทำช่องกันใหม่ก็ซึ่งเป็นการเสียเวลานะครับแล้วก็ถ้าเกิดทำช่องใหม่แล้วเป็นแนวเดิมก็ต้องโดนปิดอีกนะครับเพราะฉะนั้นช่องนี้นะครับก็จะขอยุติคลิปนะครับไว้เท่านี้นะครับคลิปไก่นะครับคลิปสัตว์ปีกนะฮะ ก็จะขออนุญาตนะครับทำเป็นแนว เป็นแนวฟาร์มนะครับเป็นแนวเกษตรผสมผสานนะครับเป็นแนวฟาร์ม เลี้ยงสัตว์ปลูกผักแล้วเป็นแนวครอบครัวน่ารักน่ารักนะครับคือก็ขอความกรุณาเพื่อนๆอย่ารำคาญนะครับผมคือที่ติดตามกันไว้นะครับก็ถ้าเห็นใจก็ติดตามไว้อย่างนั้นแหละไม่ต้องเปิดดูก็ได้นะครับหรือว่าถ้ามันทนไม่ไหวจริงๆก็แล้วแต่เพื่อนๆที่จะพิจารณานะครับว่าจะอยู่หรือจะบินออกไปนะครับผมแต่ก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็ ต้องขอขอบคุณนะครับทั้ง 340 คนนะครับผมแต่ก็ต้องเราก็ต้องเสียใจจริงๆเนาะที่เราไม่สามารถที่จะทำคลิปเกี่ยวกับสัตว์ปีกต่อไปได้นะครับเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางเราก็โดนแจ้งเตือนมาค่อนข้างเยอะเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่เอฟก็มาแจ้งข่าวนะครับ ไม่รับทราบกันนะว่านะครับเพราะว่าทำไมนะถึงว่าคลิปถึงเว้นระยะห่างไม่ยอมลงเลยนะครับเพราะว่าเรากำลังพยายามหาทางแล้วมัน คือมันไม่สามารถที่จะไปได้เพราะว่าถ้าเกิดเราทำการ สอนต่อไปนะครับก็จะไปซ้ำกับช่องหลักเราแล้วก็นะฮะมันก็จะโยงเชื่อมโยงต่อกันเนาะ ก็เป็นว่า ก็เห็นใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับผมแต่เราก็ต้องเดินต่อไปนะครับผมก็ต้องหาวิธีการนะก็ต้องขออภัยนะครับเพื่อนๆที่ติดตามไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมเป็นการเป็นงานครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับเกี่ยวกับการทำช่อง YouTube นะฮะ โอเคหวังว่าเราคงยังจะได้พบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนและก็พูดคุยกันนะครับ สัพเพเหระนะฮะแต่ก็คงไม่ใช่เรื่องสัตว์ปีกแล้วนะครับผมก็อาจจะมีมาบ้างนะครับการเลี้ยงให้โตยังไงการอนุบาลอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เป็นการทำให้มันเจริญเติบโตงอกงามและเป็นอาชีพต่อไปนะครับผมแต่ก็อาจจะไม่ใช่ไปในแนวทางของไก่กีฬาแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้พี่เอฟขอตัวลาไปก่อนนะครับขออภัยและขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมไปแล้ว สวัสดีครับ